สวัสดีน้องๆด้วยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวคอมที่พี่หายไปประมาณหลายปีนะครับว่าได้อะไรบ้างในยุค covid นี้นะฮะ มาเข้ามาใกล้ อย่างแรกครับเคสนะเป็นของ Tsunami รุ่นกอริลล่าอะไรสักอย่างนะครับเมนบอร์ดเป็นของ ASRock รุ่นอะไรสักอย่างประมาณ สามพัน นะครับชุดน้ำเป็นของ Tsunami อีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แรมเป็น สิบหกกิกนะครับผมเป็น อ่าบัสสามพันสองของ XPG นะครับราคาประมาณ สองพันห้าร้อย เออมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะฮะแล้วก็ พัดลมกระโหลกแดงถูกมากร้อยกว่าบาทได้ความเร็วประมาณ สามพัน รอบ แล้วก็การ์ดจอนะครับการ์ดจอเป็นของ ยี่ห้อ เอ็ม เอส ไอ อ่าเป็น Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ power supply ประมาณ สองพัน นะครับ ซึ่งรวมๆแล้วก็ ต่อมาเป็นโต๊ะโต๊ะไม้อันนี้สั่งมาจาก Shopee ราคาประมาณ สองพัน บาท ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนแผ่นรองเมาส์เป็นของ Zowie ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เมาส์นะครับเป็นของ HyperX ตัวท็อปประมาณ สามพัน กว่าบาท นะครับเป็น wireless แต่ว่าอันนี้ชาร์จอยู่ ไมค์เป็นของ ไฟไฟประมาณพันกว่าบาทนะครับเกือบ สองพัน จอ จอจะเป็นของ เป็น คิว Zowie หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะผมเป็นตัว Diag Plus หูฟังหูฟังเป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะประมาณสามร้อยบาทยี่ห้อมองเออ คีย์บอร์ดเป็นของ Signo นะครับเป็นตัว ที เค แอล ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ